สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับสาวอุดรคนไกลบ้านคือเก่าค่ะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะทุกผู้ทุกคนสบายดีคือเก่าบ่น้อค่ะ กะเฮากะบ่ได้พ้อกันหลายมื้อหนูก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อค่ะเพราะว่า หนูกะไว้อาลัยให้พ่อหลวงเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนไทยเฮาทุกคนกะช็อกกันไปตามๆกันเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นไผก็แล้วแต่บ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่นอกประเทศ เอ่อข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่หนูสิถือว่าเป็นข่าวที่แบบ ใหญ่ที่สุด ที่หนูเคยได้ยินมาคือกันนะคะเป็นอันหนึ่งคือกัน เป็นที่แบบว่า แบบหนูตื่นขึ้นมาอันก็มีหลายคนส่งข้อความมาหาหนูแล้วในอันด้านทางหลังไมค์อะค่ะหลังมีข้อความบอกว่าหนูได้ยินข่าวแล้วไปจั่งซี้นะตื่นขึ้นหนูก็ได้อ่านแล้วก็ พอเปิด Facebook เข้าไปน้ำตาก็ไหลทันทีเลยเนาะ ค่ะทุกคนก็ อ่า พากันร้องไห้แผ่นดินไทยก็เต็มไปด้วยความมืดมนสีดำกันพากันเศร้ากัน ค่ะแต่ว่าก็คือว่าล่ะค่ะเพิ่นได้ไปอ่าพ่อหลวงเราก็ได้ไปอยู่หม้องภูมิภพที่ดีกว่าไปกลับไปอยู่หม้องที่เพิ่นเคยมาค่ะเพราะเทวดา มาจุติก็กลับไปอยู่หม้องสรวงสวรรค์ชั้นฟ้าคือเก่าเนาะ ค่ะก็เริ่มเลยแล้วกัน ค่ะ นั่นล่ะสาวอุดรก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะ มื้อนี้สาวอุดรสิมาหยังวะติมื้อนี้อันสาวอุดรสิมาเฮ็ดอืม เอ่อยำกุ้งบ่แม่นยำกุ้งยำบักม่วงกุ้งปูยำบักม่วงยำปูบัก ยำปู กับใส่บักม่วง ว่าเอิ้นบ่ถูกก็ช่างมันเถาะ แต่ว่าอันมื้อนี้สาวอุดรเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วหั่นไว้เรียบร้อยเลยเพราะว่ามันสิง่ายนะ คิดฮอดพี่น้องทุกผู้ทุกคนนี่ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อสิคิดฮอดหนูบ่น้อแต่ว่าอันก็มีโอ้ยเบิ่งกล้องแต่ว่าก็มีหลายคนอยู่เดะคิดฮอดหนูบอกว่าสาวอุดรหายไปไสอย่าว่าให้หนูเด้อหนูกอันนี้กล้องมันบ่ได้จัดเตรียม ก็บอกว่าสาวอุดรหายไปไสว่าซั่น หนูก็ว่าหนูหยังค่ะ บักพริกอันหนูตำใส่กระเทียมเรียบร้อย หนูสิเทลงไปมื้อนี้ล่ะตำใส่กระเทียมเรียบร้อย แล้วก็น้ำบักนาว หนูบ่ใส่หมดดอกมันสิส้ม ซิมเบิ่งซะก่อน น้ำปลา อันนี้แล้วผสมเอาเด้อ หมายถึงว่าอันโดยความ ที่มักเค็มมักส้มส่ำใดกะน้ำเชื่อมอันนี้น้ำเชื่อม หนูให้อัน เจมหั่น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 ให้บ่หั่น ค่ะ คนคนก่อนคนให้มันเข้ากันก่อน มันได้สิเหี่ย เห็นบ่ ใส่หอมหอมหัวแดง วางไว้ ง่ายเนาะ ง่ายค่ะ คนกัน ปู ปูสดหนูแช่น้ำโซดาเรียบร้อยหนูก็ล้างหั่นเรียบร้อย แช่น้ำโซดา เอาอีปูลงไปได้แล้ว รสชาติต้องแบบเจียวจ้าดขนาดนี้เนี่ย เห็นเห็นให้หนูบ่นี่เห็นบ่หรือว่าจังได ให้มันเข้ากัน แช่น้ำโอ้ยหอมนี่ ซิมเบิ่งก่อน รสชาติแซ่บขนาด กะเอาหน้าตวงเอา ใส่บักม่วง บักม่วงนี่บ่ค่อยสมปานใด แบบสมๆหวานๆนะ คนกัน มื้อวานไปซื้อปูมาซั่นดอกวะ มื้อวานไปซื้อปูมาอัน ถังหนึ่ง เตรียมหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว เป็นตาแซ่บบ่อีปูหนู หนูเอาหอมลงข้าวลงไปก่อน ง่ายง่าย มันมีกลิ่นหอมหนูบ่ใส่อันหนูบ่ใส่อิหยังเกาะเขาเจ้าเอิ้นหนูบ่ใส่อัน บ่ใส่บักถั่วเด้หนูบ่ค่อยมักบักถั่วปานใด หนูก็สิเทลงจานหนูเลยแหละ เว้ามาแล้วก็น้ำลายไหล น้ำลายแตกน้ำลายแตก อีปู ฮะ เรียบร้อย โอ้ย หนูเพิ่งเลิกงานมาค่ะแต่ว่าหนูกินข้าวไปสักหน่อยละนี่มันเป็นอาหารว่างหนูก็ขึ้นฮอดอันพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะขึ้นฮอดขึ้นฮอดบ่ได้เห็นกันหลายมื้อ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อค่ะ ขึ้นฮอดค่ะข่าวหลายข่าว ที่บ่มีไผอยากได้ยิน มาเด้อ กินก่อนปากกิน ปากคือสิเจอคักเนาะปากคือสิโพงคักนะเผ็ด เผ็ดขนาด เผ็ดแซ่บ เอาไปเป็นอาหารกับแกล้ม แช่หนูแช่น้ำโซดาเรียบร้อยแช่ไว้ตั้งสามสิบนาทีพุ่นน่ะ มันเหลือหมูสีดองบัดเนี่ยอยู่ในตู้เย็น หมูสีดอง ลองตั้งไว้ ดองไว้ใส่ตำบักหุ่ง โอ้ย มันแตนใส่ตาหนูใครได้นี่ มีแว่นตาค่ะสันเนี่ยมันน้ำตาแตกน้ำตาแตกแล้ว เฮียใส่ สุกี้บ่มากกว่าเนี่ยสุกี้กินอิ่มแล้ว ถอดเล็บออกอะเล็บขี้หายคักล่ะถอดเล็บออกว่าไม่ไปถอดเล็บออกแล้ว มันว่าอยู่งานเนาะ ไปซื้ออีปู นั่งแทะมาทาง มื้อนี้ ยังบ่อืมบ่มีผู้ใดว่างเฮ็ดต่อให้ก็เลยเอาไว้จั่งซี้ซะก่อน เขาเอิ้นว่าอิหยังกันล่ะ ยำมะม่วง ไหนมาอีกแล้วนางงามจักรยานค่ะ ใส่น้ำเจียวมัน What do you want, Suki? ทุกคนก็สิ บางคน ก็คือยังบ่เศร้าเศร้าเนาะค่ะ มื้อนี้หนูไปเฮ็ดงานแม่นบ่ช่วงหนูบ่ยุ่งเนาะหนูก็เปิด YouTube หั้นล่ะ บ่แม่น YouTube Facebook แล้วหลายคนเขาเจ้าแชร์ อันที่อันนายหลวง เลาอันเพิ่นได้ดำเนิน พระราชกรณียกิจ ถ้าหนูเอิ้นบ่ถูกก็อย่าว่าหนูเด้อหนูยังตะปึกอยู่ หมายถึงว่าเฮ็ดงานเห็นบ่เขาเอิ้น น้ำตาหนูก็ไหลไปนำ ไห้ เบิ่งยามใดก็ไห้ยามนั้น หนูล่ะบ่มีบ่มีอันแรงสิเฮ็ด เฮ็ดหยังมื้อที่แรกแรก โทรไปหาเจมที่หม้องเฮ็ดงาน ไห้ บอกว่านายหลวงสิ้นแล้ว หล่อนก็คุยกับหนูโดนเติบ ถามว่าโอเคบ่ว่าซั้น อันนี้อาหารกับแกล้มชั้นที่เฮ็ด มื้อนี้ร้อนร้อน อากาศเปลี่ยนแปลงมันร้อนจักสิร้อนสิหนาว ตามก็บ่ทัน เผ็ด โอ้ย มันขี้มูกขี้ตาสิเหี่ยแล้วบัด โอ้ครับ ขี้มูกขี้ตากี่ก็ไหลละ คันซั้น หนูสิไปแล้วเด้อ หนูมาเพราะว่าหนูคิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องทุกคน คันซั้นเราก็เจอกันใหม่กับสาวอุดรค่ะ มื้ออื่นหรือว่า มื้ออื่นหนูน่าหนูสิเฮ็ดคลิปอีกอยู่ แต่หนูคิดเมนูหาแนวกินก่อน ค่ะ เผ็ด เผ็ดอีหลีเดะนี่บักพริกไปเก็บมาแต่สวนหลังบ้าน บักพริกสด ค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนที่ติดตามค่ะ ที่คิดฮอดสาวอุดร สาวอุดรคิดฮอดทุกคนเลย ส่งข้อความที่ยังบ่ได้ตอบก็สิกลับไปตอบอยู่เด้อค่ะ อันตอน ยามหนูมีเวลาก่อน ถ้าซั้นมื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนนะค่ะ สวัสดีค่ะ